คือจะ
ไม่
ใช่ไหม
ใช่ คือเขาคือเขาโอ้โหงงเว้ยตอนไปไปไปอ่านแชทปุ๊บเธอปัดมือเขาออกคืออะไรอ่ะไม่มันพิมพ์กันอย่างไงมาหาเขาไหม
เธอไม่เธอ
ไม่เธอลองขึ้นไป
เข้าใจไหมว่าเขามี story ของเขาเขาต้องเล่น แล้วแต่เขาไม่ได้คบใครในนี้
สตออ่ะเข้าใจ story ของเธอเขาก็เลยถามว่า
ใช่
เฮ้ยอะไรเขาจะเล่นเกม
ระยะมันไกลแล้วมันไม่ได้เล่น
กูเล่นมากี่ปีอ่ะไอ้การคุยกันอ่ะมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่พี่น้องแบบแล้วเขาสวนผมบอกว่าเธอก็มีอย่าว่าแต่เขามีเธอก็มีไอ้เหี้ยมึงมึงพูดมาขนาดนี้ความหมายคืออะไรอ่ะ
เป็นไงล่ะ
แป๊บนึงนะ ไปจุ๊บมั่วก่อนจุ๊บมั่วก่อนจุ๊บมั่วเขาก่อน
พี่มากับใครเนี่ย
พี่เข้าใจ
ไอ้ผมชมตลอดนะจะดูดูให้กันนี่ฮะ
อ๋ออันนี้อันนี้ อาร์ ดับเบิลยู พี่ อาร์ ดับเบิลยู
โดนไหมนี่
เออ
พี่ต้องกินกูรับต้องกินให้
เฮ้ยผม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 ถนัดผมถนัดซ้ายแต่ผมเล่นขวาผมขอเบอร์สิบเก้านะลามินยาเมา พี่คิมเบอร์อะไรนะ
พาไปขอกำลังใจรีบพาไปขอกำลังใจอยู่แล้วนะปะ
พี่คิม พี่คิมพี่เบอร์เจ็ดใช่ไหม
พี่พาไปขอกำลังใจอยู่แล้วนะ
ว่าไงครับพี่
ไปแล้ว
โอเซิร์นบอกรถหน่อยโอเซิร์นบอกรถไปแล้วหน่อยเดี๋ยว
เบอร์มาแล้ว
เล่นดิ ขับรถขับรถไปดูไหมล่ะ พี่ไปเปลี่ยนชุดแล้วไปดูดิแม่ก็หาสนมไปหน่อย
เล่นมันยี่สิบเอ็ดแล้วนะเล่นกี่โมงเนี่ย
เขาประกาศเริ่มแล้วประกาศประกาศเริ่ม
อีก เก้าอีกเก้าทีเขาขอตอบคน
พี่ยังพี่ยัง
เขาจะได้บอกด้วยว่าเราเล่นกันกี่คน
ไอ้แฮชแท็กนี้ฟังคิงหรือเอ็มดี
โทษพี่กาย
เหี้ย กูเจอแล้วไอ้เหี้ยกองหลังแม็กไวเหี้ยชอบฆ่าเพื่อนเนี่ย เหี้ยชอบทำให้ทีมเล่นยากเหี้ยกองหลังแม็กไวอ่ะ พี่กี้ผมเจอแม็กไวแล้วพี่
ใครแม็กไว
ไอเซนไอเซน
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไอเลนไอเลนไม่ใช่เซนเลนเลน
อ๋อ ตัวสั่งการอ่ะเนาะ
พี่ตอดพี่ตอด
เฮ้ยใครเนี่ย
พวกกัปตันทีมอ่ะพวกกัปตันทีม
นะพี่ตอนไม่ได้ cancel นะพี่ เนี่ยไอ้รถเช้งอ่ะพี่ เดี๋ยวต้องคุยกันนะเรื่องนี้
ไอ้ดีก็เปล่าวะ
น้องชิงทำไมนะ มันทำไมนะโอโซน มันอยู่นี่เปล่าวะ
โอ้ยมีมันหล่อมีมันหล่อมีมันหล่อ
โอโซนน้องชิงทำไมนะ มันอยู่ไหน
มันหล่อแล้วเหมือนหน้าหลื่นลิงมากลองดูดิ
หลอกล็อกหลอกล็อก
เหมือนลิงอะเหมือนลิง
มันอะไรนะ
เฮ้ย
กูหล่อสุดนะไอ้วินเห็นยังวิน
ดุกดิกดีเซลไอ้เหี้ย
กูหล่อสุดแล้ว
เฮ้ยพี่อย่าเลย
แล้วเล่นกี่คนนะแล้วเล่นกี่คนนะ
พี่โทรถามพี่เคนให้แล้ว
โอ้
เฮ้ยเพื่อนช่วยตอบให้กำลังใจกูทีว่าเราจะโดนไหมเนี่ย
ออน
กู
แล้วที่ไหนล่ะ
สุดท้ายแล้วกูไม่มีเงินแล้วนะเพื่อน
อะไรแล้วพี่ไปทางอะไร
รับตองจริงมาห้าเอ็มนี่
ห้าเลยเหรอ
เออ
โอ้ลั่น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 
เอาดิเอาดิไม่โดนไม่โดนไม่โดนอะไรก็ไม่โดน
คนละสองห้าไหม
เอาไงกูไม่หารกูรับเต็มเลยเอาไงคือกูติด
มือแตก
อยู่สองล้านห้า
ได้งั้นงั้นงั้นตอนนี้กูโยนเกม
คืออะไร
โยนหมดเลยแหละ
อยากได้เป็นกู
มาเล่นแค่สามบินนะ
อย่าอย่าอย่าพูดอย่างนี้
กูยิงเองทำซ้ำเองแหละงั้นอ่ะ
เออผมรับไปแล้วผมไม่รู้หรอกเดี๋ยวผมแสดงพี่พีเคโทรไปไม่รับนี่พี่พีเคก็อยู่ในประเทศป่าวะ
เฮ้ยปวดตับอะไร
เบอร์พี่พีเคเบอร์อะไรนะฮัลโหลเบอร์เบอร์พี่พีเคเบอร์อะไรนะพี่
เลิกเลย
มีใครรู้ป่ะ
โอ้โห
ผม
ไอ้เหี้ย
เอาเอาให้แล้วไงเมื่อกี้พี่เซน
เลขอะไรน้องสอง
เอ้ย
สองเจ็ดเจ็ดสี่ห้าสี่สองสี่อะไรสักอย่างวะ
โอ้โห
ทำไมไม่รับเนี่ยเออว่ะ
คาตาเลยว่ะไอ้เหี้ยกูเมื่อกี้
เขามาอ่านแชท
มีครับเที่ยงคืน
พี่ปอเขามาอ่านแชทคนชื่อทาโร่แล้วเขาก็พูดอะไรของเขาก็ไม่รู้อะไร
ไม่ใช่ คือคือไม่คือคนเนี้ยเขาเคยเขาเขาเขาเคยเห็นเธอคุยไปแล้วรอบนึงถูกไหม
เนี่ยอยู่แลนด์เอฟดีน่ะเขาไม่เชื่อเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ ไม่ต้องอะไรแล้วเธอ โอ้โห
ไม่ไม่ไม่รู้อ่ะเขาว่ามีแบบคบกับผู้ชายในเกมอ่ะ
ไม่ใช่
มีเออมีไม่ได้คบใครในเกมเลย
เอางี้เธอเอาแชทมาให้เขาอ่านไหมล่ะ แล้วให้ลองให้เนี่ย คนอื่นเขาอ่านเนี่ยมัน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 พิมพ์แบบ
โอ้โห เธอไปดูแชทในข้อความของเธออ่ะของเธอมีเป็นร้อย
ไม่ใช่คือมันมันเกิดเธอแล้ว
เออเพราะว่า
แล้วเธอคิคุยกับเขาอย่างนั้นนะนะแล้วพิมพ์ไปหาเขาอะนะ
อยู่
โอ้โหแล้ว
confirm เลย
โอ้โหแบบสุดยอด
เขาไปเลย ไม่ได้คบกับใครใน
โอ้
ยี่สามคนยี่สามคน
ไอ้เหี้ยผมไป happy birthday เขาใช่ไหมแล้วเขาแบบไม่ได้เรียกผมเว้ยเขายังพิมพ์คุยเขาพิมพ์คุยอยู่กับไอ้นั่นอะที่คุยกับเขาอะเหมือนแบบวันเกิดเขาอะอะไรอย่างเงี้ย
หรอมีใครไม่เล่นมาสองคนอะที่ตอนบอกอะ
กูแบบอื้อหือจืดเลย
หนึ่งแล้วใครอีกคนหนึ่ง
อาเซอร์
เอาเอาจริงจังน้อง
มองดิไอ้เหี้ย
ตอนแรกผมมาพี่ตอนแรกผม
คือเขาคนนั้นมันมันมันสำคัญไง
เคนกับเพียวใช่ไหม
อ่ะใช่ใช่พี่
โอเคนั้นที่เหลือขึ้นรถเลย
ผมโอ้โหไอ้เหี้ยแล้วทีเนี้ยคือเมื่อกี้ผมจับ
ทำไมอะพี่คุยยังไงอะ
จะจับอ่านอ่านแชทไอ้เหี้ยแม่งปัดเมาส์ปัดมือผมออก
เกมไม่จบสักที
รั่วเลยเหี้ย
เออทำไมมันต้องเล่นยี่สิบสามอ่ะ
ก็มียี่สิบสาม
มันกลัวหรือเปล่า
ว่าอะไรจะเล่นยี่สิบสามกับยี่สิบสามหรอ
อืม
เฮ้ยไอวินขึ้นรถดิวิน
เซ็งเลยใช่กลัวลมณ์เสียเลยโอ้โหทุกอย่างที่ท
มีอาเพียวกับเคนใช่ไหมที่ไม่เล่นถูกปะ
ใช่ค่ะ
นะครับสนามบินล่าง
ไปขึ้นรถขึ้นรถ
ว่า
ได้เวลา
หน้าบิลล่า
คือคือจะแบบนี้ใช่ไหม
ำไม่ ใช่ คือเขาคือเขาโอ้โหงงเว้ยตอนไปไปไปอ่านแชทปุ๊บเธอปัดมือเขาออกคืออะไรอ่ะ แล้วเธอแบบ
เขาไม่ได้ปัดมือออกเว้ยเขาจะเลื่อนให้ดูแล้วเขาจะอธิบายให้เธอรู้
เออไม่ต้องหรอก
แล้วทุกคนในเนี้ยเขารู้หมด
โอ้ไม่มันพิมพ์กันอย่างนั้นมาหาเขาไหม
เธอไม่เธอ
ไม่เธอลองขึ้นไป
เข้าใจไหมว่าเขามี story ของเขาเขาต้องเล่น แล้วแต่เขาไม่ได้คบใครในนี้
สตออ่ะเข้าใจ story ของเธอเขาก็เลยถามว่า
ใช่เขาพิมพ์เธอพิมพ์นู่นพิมพ์นี่ใช่เขาพิมพ์
อ๋อโอเค
แต่ว่าในเนี้ยไม่ได้คบกับใครเลย
ใช่
ถามหน้าถามท็อปดูมันไม่ได้คบกับใครมัน
ไม่แล้วทำไมแล้ว
เหมือนเธอหรอกที่เธอคบอ่ะก็เขาพยายามอธิบายให้เธอเข้าใจแต่เธอไม่เข้าใจ
ไม่เธอบอก
แล้วสมมติว่าถ้า
เธอบอก
อ่านแชทในโทรศัพท์เธอบ้างอ่ะ
ไม่
มันมีมากกว่าที่เขาอีก มันมีคำว่ามากกว่าเขาว่าเธอกับเขาว่าเขาอีก มันมีมันมีมากกว่าเขาว่าโทรหาอีก เธอคิดว่าเขาไม่
ไม่ไม่ไม่แล้วเธอบอกให้เขาเลิกคุยกับคนนู้นคนนี้คนเก่าอ่ะเขาก็เลิกคุย
รู้หรอ ใช่แต่ว่าเขาก็ไม่ได้คุย ถามน้องดูถามลูกดู
โอ้โห เอาเหอะเอาเหอะ
อ่าหน้ามาหน้าท็อปมา
อันนี้เขาโกหกเว้ยเขาตอแหลผมอยู่อะเนี่ยผมไปจับมือเนี้ยจะอ่านปัดมือออกเนี้ย
อะไรเขาไม่ได้ปัดมืออ
เออ
คือจะให้ดู เอาเอาเอาออกมาคุยกันเลยมา
ไม่ไม่คุยไม่คุยกันไปเล่นลี่ละไปเล่นลี่ละน่าเบื่อไอ้เหี้ยเสียความรู้สึกด้วยฮะ
ใจเย็นนะพี่
เคนระยะ
ตรงที่สู้ไม่ได้มันกลัวที่เขาไกล
เฮ้ยอะไรเขาจะเล่นเกม
มันไม่ได้เล่นระยะมันไกลแล้วมันไม่ได้เล่นอะเลยยิงเกมยากเฉย
เราแปลกนะโดยเฉพาะตอนที่เจอกาเกนังกับได
ที่เหมือนโดน
มอนเฮด
โดน
คงไม่เหมือนไดมอนเฮดหรอก
เลยว่ะ
อีละไม่เอาดี
ๆกับกากีนังผมไม่ค่อยเห็นภาพนะแบบ
ไอเนี่ยภาพที่ว่ายิงยิงแล้วไม่ได้เล่นนะมันมันมันมีไอ้นี่ไงก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยว
ไม่ผมแค่ความรู้สึกผมคือเขาเออเหมือนเราเราเราเล่นมานานเรารู้ว่าว่าว่าแชทการพิมพ์อ่ะคนคุยกันปกติอะมันคุยกันยังไงถูกไหมแต่ทีเนี้ยคือที่ผมเซ็งก็คือว่าแบบเหมือนเขียนอะไรแบบไปหาเขามั้งว่าเหมือนว่าว่าแบบคล้าย ๆ ว่าแบบอยู่ไหนอะไรยังไงเหมือนมันเกิดตัวเองอ่ะแล้วผมไปเห็นแล้วอ่ะขึ้นไปอ่านข้างบนปัดมือผมทิ้งอ้าวไอ้เหี้ยสงสัยแล้ว ผมก็เลยขึ้นไปอ่านอ๋อเลยเลยเข้าใจเลย
นะเว้ยเดี๋ยวกูได้
ไม่ใช่ว่ะไอ้เหี้ยอย่างเงี้ย
นะ
มันก็ตอนแรกผมผมคุยอ่ะอ่ะผมคุยกับคนนี้แล้วกันจุดจุดจุดเดินมาบอกไม่ชอบ บอกว่าเห็นที่ไรแบบทำไมต้องกลับไปคุยกันอะไรอย่างเงี้ยอ่ะผมก็เลยแบบไม่คุยไม่นู่นไม่นี่ผมก็ทำตัวออกห่าง อืม เพื่อเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาเล่นแล้วเขาสบายใจอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนใครหายอ่ะไอคิมไปไหนอ่ะ
มันมัน
ใครได้
มันไม่ใช่หรอกคือเรา
คุยกับสาวพี่อยู่
คือเรา happy birthday เขาอะแล้วเขาทักหาคนอื่นแบบ
ตามสิงโตนะครับ
เหมือนเหมือนเราไม่ไม่ได้สำคัญอะ
เนี่ย
นี่ไงใครอะใครหาย
ผมเปลี่ยนแล้วพี่คิมเป็นเนย์มาร์อะพี่คิมจริงๆนะ
เออ
ไอ ซี เท่ากับ โอ ซี
ไม่ได้ story
ไม่คือผม
เขาอยู่สถานี
happy birthday เขาใช่ไหม แล้วเขาแบบทักหาอีกคนนึงเพื่อแบบเพื่ออะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยเซ็งแล้วอะผมเริ่มไม่อยากไปแล้วเนี่ยมันเกิดอ่ะ
คิมเขาไม่
เซ็งเลยเหี้ยกู ใช่เหมือนไม่ให้ค่าเราเออก็ก็ตามนั้นเอง อันเนี้ยคือเขาโกหกผมไม่เหมือนผม เหมือนผมโง่อะไอ้เหี้ยแบบกูเล่นมากี่ปีอะไอ้เหี้ยการคุยกันอะมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่พี่น้องแบบ อะไรอะมึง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 ต้องอ่านเว้ยไอ้เหี้ยกูไม่ได้ไม่ได้อยากมานั่งว่าเขาเว้ยมึงต้องไปอ่านแชทไอ้ในข้อความเขาเอาโหยพี่น้องพิมพ์กันอย่างนั้นเหรอวะไอ้เหี้ยแล้วเขาสวนผมบอกว่าเธอก็มีอย่าว่าแต่เขามีเธอก็มีไอ้เหี้ยมึงมึงพูดมาขนาดเนี้ยความหมายคืออะไรอะเธอก็มีที่ที่เธอพิมพ์เธอก็มีไอ้เหี้ยพูดพิมพ์แล้วพิมพ์ได้ยังไงคำเนี้ยไอ้พูดได้ไงอ่ะก็ก็แสดงว่ามึงก็คุยกันก็แค่นั้นเออนั่นแหละไหนไหมแล้วก็มาแล้วก็นั่นแหละ ก็ผม happy birthday เขาอะเขาคุยกับผมแค่คำสองคำอะไม่พูดอะไรเลย ถูกปะแต่เขาเลือกทักหาอีกคนเว้ยไอ้เหี้ยคือจะให้ผมคิดยังไงอะน้องๆเราอะคนในแก๊งเรา happy birthday อะผมก็ happy birthday เขาให้อันอ่ะไม่รู้ว่าผมให้อะไรเขาอะในเกมอะผมจะไม่ได้ แล้ว
ตัวละคร
แล้วแล้วแล้วผมอะ
อยู่หน้าโกดังน่าจะคุยข้างนอกอยู่มั้งเขาอยู่ในวอลตอนนี้
อะไร
อยู่อยู่
มามาพอ
ไม่อ่านอ่านเลยไม่อ่านแล้ว
เซ็ตเลยก็ได้มั้ง
ยังมาเข้ามาเขาจอดแค่
ลองไม่ให้คนอื่นเขาอ่านดูเดี๋ยว
เขาเขารอคนอยู่เปล่า
เขานั่งกันละห้าคนป่ะ
อ่ะอ่านสิอ่านสิอืม อ่ะ
มันเลื่อนไม่ได้ ก็แสดงว่าลบ
ลบอะไรไม่เคยลบเมาส์มันพังอ่ะอืมอ่าในกี่สัปดาห์ไปดูของไอ้เนี่ยเนี่ยอ่ะ
ไอ้ฮัลโหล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 ฟัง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 
เออนั่นแหละความรู้สึกเดียวกัน
จอดรถ แถวยาวๆหน่อยได้ปะจะจะกักหลังรถนะเพราะปืนมันไกลกว่าเดี๋ยวไปกักกักตรงนู้นมันยิงถึงอยู่แล้วสองแถวยาวๆ
ไม่ได้กักโล่งอ่ะรอบนี้กักหลังรถ
กักหลังรถนะไอ้ไอ้
จอดหลังก็ผ่าน
มันได้เปรียบไปจอดจอดห่างๆหน่อยจอดทะลุห่างๆกันหน่อยกักห่างยาวๆไปเลยยาวๆไปเลยยาวๆไปเลย
ชอบอย่างเงี้ย
ใครเนี่ยบอกแล้วยังเนี่ย
แถวแถวหรือว่าจะเอาแถวเดียวก็ได้นะ
เดี๋ยวลง
ได้หมดเลย
เขาไปอ่านไอ้ไอ้เขาไปอ่านไอ้สี่สัปดาห์ที่แล้วเว้ย
ห่างๆกันหน่อย
สี่สัปดาห์เป็นเดือนที่แล้วอ่ะเนี่ยสามสามสี่สัปดาห์เนี่ย
ให้มีที่วิ่งหน่อยดิ
แต่ไอ้ที่ผมเห็นเขาคุยอ่ะโอ้โหแบบ
หมากฮุกหมากหมาก
มันไม่ใช่อ่ะแล้วเขามาบอกว่าคือเขารู้อยู่แล้วว่าผมกับฮันนี่อะเคยเล่นคู่กันถูกไหม
ให้มันห่าง
แล้วทีเนี้ยเขาแบบว่าขอแบบว่าแบบเขาไม่ชอบอะไรแบบนี้อ่ะผมก็เลยตีตัวออกออกห่าง
รู้ถอยไหนป่ะไอ
คนดูเก็ตใช่ไหม
ถอยได้ปะ
อ่ะผมก็เลยตีตัวออกห่างแบบก็คุยได้แต่ว่าแบบไม่ได้คุยอะไรขนาดนั้นอ่ะแบบไม่ได้พิมพ์แบบกลับไปเล่นแบบอะไรเหมือนกันแต่ก่อนเออแต่เขาไม่เข้าใจแต่ไอ้ที่ผมเห็นอะละคาตาผมคือเขาพิมพ์ตอบคนนั้นว่าแบบเหมือนแบบวันเกิดเขานะอะไรอย่างเงี้ยอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเข้าเกะเข้าแล้วโทรมาหาเขานะที่ผมเห็นอะไอ้เหี้ยแล้วแล้วแล้วให้ผมคิดยังไงอะ
แม่มึงด่าไหม
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งเป่าเป่าเค้กให้มึงไปนะเว้ยล่าสุดอะ
มึงคิดภาพเองเลยเหี้ยแล้วมึงคิดด้วย
ฮะ
เสียงมึงจะรับแล้ว
มันเพลียวันนี้เลี้ยงเหนื่อย
ของเฮียนานแล้วของเขาแผลสดๆเขาบอกว่าเป็นน้องเขาจกปูนน้องเขาเหรอไม่ไม่ถ้าคุยก็คุยได้ในเกมอะผมไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าเออก็ต่างคนต่างเล่นไม่ใช่แบบว่ามามาขอผมแล้วตัวเองทำเองอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ผมก็อยากคุยอะทุกคนมันก็อยากคุยขนาดเขาก็อยากคุยกับคนในเกมผมก็อยากคุยเหมือนกัน
หน่อยยืดหน่อยยืดหน่อยยืดยืด
ถ้าถามผมอะนะ
ยืดรถหน่อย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 ฮัลโหลจะจอดซ้อนกันสามคันดิ
เข้าหลักสูตรหนึ่งสี่หนึ่งสอง
ยืดรถหน่อยครับ
จอดให้ใจเย็นสิ
โอ้ไอ้เหี้ย
จอดรถของพี่มันคือตัวเปลี่ยนเกมน้อง
ไม่รู้อ่ะ ก็วันเกิดเขาเองไงอะเรา หาโน่นหานี่ให้เราเราแบบแล้วเราไปเจออย่างนั้นแบบมันมัน fail มันแค่ fail เฉย ใช่น้องคนที่เอาทีสแลกไปแอคสาวเปล่าผมไม่รู้ เขาให้ใครผมให้เขาขับเขาก็จะให้ใครขับก็เรื่องของเขาเลยครับผมเอาไว้ให้เขาขับผมไม่มานั่งแบบ ไร้สาระเรื่องรถหรอก เออเซ็งไอ้เหี้ย ที่ผมไม่ชอบคือปัดมือผมออกอ่ะ ผมอันยืนอ่านก็บอกน้องน้องน้องก็ปัดมือออก อืมเซ็งเฉยๆเซ็งกับเสียความรู้สึก ไม่ได้เป็นที่เกมหรอกเป็นที่คนขนาดผมคุยกับคนอื่นใช่เป็นที่คนไม่ใช่ที่เกม ผมเล่น story นี่จบผมลงละ ไอ้เหี้ยให้ผมรู้สึกยังไงอะ มาอ่านแชทของผมอะอยากผมเห็นผมผมคุยกับฮันนี่อันเนี้ยอะ ผมก็คือเขาถามว่าผมมา ทะเลาะกับแฟนเหรอทะเลาะกับพี่นุกเหรอ เขาก็รู้ เขาก็ไม่ได้อะไรไงก็เนี่ยผมขำคำตอบคำผมแทบไม่ค่อยได้คุยกับเขาเลย อ่านะสี่สัปดาห์เนี่ย เนี่ยสี่สัปดาห์เป็นเดือนกว่า จะเดือนใหม่แล้วเนี่ยอ่าดูดิสามสัปดาห์สามสัปดาห์สามสัปดาห์ สามสัปดาห์สามสัปดาห์เนี่ย อ่ะก็มาคุยกันเนี่ยบอกผมบอกผมลบแชท เนี่ยเอาอะไรมาลบแชท อ่าอันเนี้ยอ่าฝั่งอันนี้เขาเสีย อ่าปู่เขาหรือตาเขาเนี่ยเสียผมว่าเสีย เนี่ย อืม โอ้โหไอ้เหี้ยแต่ของเขาดิไอ้เหี้ยผมไปอ่านดิเฮี้ยนดิ มันเกิดเขาอะไรอย่างเงี้ยแบบ เหมือนไอ้นั่นแบบ แบบแม่งสำคัญอะสำหรับเขาอะ เออก็ผมก็เลยเฟลผมก็เลยเดินออกมา แค่นั้นเอง ก็แบบเออ บอกว่าแบบไม่ให้ผมคุยกับคนนู้นคนนี้อ่ะไอ้เหี้ยเราเราก็พยายามปรับปรุงอยู่เว้ย อ่ะผมคุยผมเล่นอะไรอย่างเงี้ยผมก็พยายามปรับปรุงอยู่ตัวผมอะไม่ใช่ว่าผมอันนี้นะ อืม ผมปีแตกดิ เตรียมของขวัญวันเกิดอะไรไว้ให้อะไรทุกอย่างแล้วแม่งแบบ ไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนคนในเกมมันไม่รู้อะว่าว่าผมมีแฟนอยู่แล้วอะอ่ะเป็นคนดูคนดูรู้ไหม อ่ะเอาเอาแบบแบบไม่ซื่อบื้อแบบไม่ไม่ปากตอแหลอะคนดูเป็นคนดูคนดูรู้ปะ ว่าผมมีมีแฟนข้างนอกอยู่แล้วอะ รู้มันมันก็รู้กันหมดอยู่แล้ว เออผมก็บอกเขาว่าเอออ่ะผมคุยอ่ะอ่ะผมคุยอ่ะแบบไปแซวสาวคนอื่นอ่ะมันก็รู้ อ่าเขาไปหาแซวหนุ่มแซวอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้ว่าเว้ยแบบไม่ได้ว่าไม่ได้โกรธอ่ะมันในเกมอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีเนี้ยคือล่าสุดอ่ะผมอ่ะคุยกับเขาว่าแบบเออแบบไม่เขาไม่ขอแบบเออไม่ไม่เอาแบบนี้แล้วได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่ะผมก็ทำให้ปรับให้ ออกห่างให้ อืม ตอนเนี้ยคือผมหมดมูดเว้ยหมดมูดในการ ไปวันกงวันเกิดไปทำที่อะไรแล้วไอ้เหี้ย ผมแบบไม่อยากไปไหนเลย หมดทุกอย่างหมดมูด หมดมูดเพราะว่าไอ้ไม่ได้คุยเขานะคือที่ผมเซ็งคือเขาปัดมือผมออกอะ เพื่ออะไรอะ เขาปัดมือใช่ครับเขาปัดมือผมออกแล้วเขาว่าน้องน้องให้มาช่วยจกปูนน้อง แล้วก็บอกว่าเขาเออแล้วเธอเธอน้องกันคุยกันอย่างนี้เหรอเธอก็คุยเหมือนกันแหละอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ใช่อะมันแปลกๆอะโยนใส่ผมเฉยเลยก็บอกว่าอยากอ่านอะไรไหมล่ะอยากอ่านก็มาอ่านของเขาแค่นั้นเองในแชทเข้าใจเลยเฮียเหมือนขอเช็คโทรศัพท์แล้วแฟนปัดมืออะ
มี
อืมผมไม่รู้อ่ะนั้นอะเพราะโทรศัพท์อะผมไม่ไม่เคยเช็คของเขาเลยไงต่างคนต่างไม่เช็คของกันอะคือผมก็ไม่เช็คโทรศัพท์เขานะทุกวันเนี้ยคุยกันมา
จิตกอร์เดียล่าจิตอะ
คือมันโทรศัพท์อะคือผมมองว่าคือมันความเป็นส่วนตัว อืมเขาก็ควรได้ความเป็นส่วนตัวของเขาเราก็ไม่เช็คไงเราผู้ชายหาเงินหาคอนเทนต์แล้วเขาหาอะไรมันไม่เกี่ยวหรอกน้องมันจะพูดยังไงมันชีวิตคู่อะไม่รู้ว่ากูยังเอาตัวเองไม่รอดไปสอนคนอื่นอืมไม่ผมผมแค่ความรู้สึกน้อยใจของผมไม่เฉยว่าไอ้คุยอะผมไม่ได้อะไรเว้ยแต่ว่าผมงงว่ามันคือวันเกิดของเขาอะผมไป happy birthday เขาทั้งในเกมทั้งนอกเกมใช่ไหมก่อนจะเล่นเกมอะถูกไหมคือพอผมไป happy birthday เขาเสร็จปุ๊บผมก็งงว่าเขาทำอะไรวะอะไรสักอย่างละแล้วผมอะทำนมจะจะเอาไปให้เขากินไอ้นมเปรี้ยวนมอันนี้แหละเอาไปให้เขาจะเอาไปให้เขากินด้วยไปเจอพอดีเฮียแม่งพิมพ์ตอบกับเขาอยู่แล้วผมไปเห็นละโอ้โหกับกูแบบในเกมมึงยังไม่คุยเลยแก้มันแตกไปยังไงก็ไม่เหมือนเดิมอันนี้ก็ถามว่าจริงไหมมันมันก็จริงอ่ะก็จริงอะไรครับอืม นุกเทพซ่ามาเล่น FiveM อะนะหน้าตอติไปแล้วคืออะไรวะ
อย่างนี้พี่ตาเปรียบเป็นเหมือนอะไรอะวงการฟุตบอลพี่พี่ตาเก็บมันเป็นอะไรนี่
มันก็มีบ้างครับแต่ว่าแบบ อืม ค่อยคุย เขาไปอ่านสี่สัปดาห์ที่แล้วอะแล้วล่าสุดผมเพิ่งคุยกันสองสองอาทิตย์ก่อนไงเรื่องอะไรนะ FiveM อะไรเงี้ยเขาบอกเขาไม่ชอบอะไรแบบนี้อ่ะก็ปรับผมก็ไม่คุยสองสัปดาห์สามสัปดาห์ แล้วเขามาเลื่อนแชทอ่านของของผมผมบอกว่าผมลบแชทออกไอ้ที่มันลบพีลบแชทตรงไหนวะเซ็งเนี่ย
นี่นิว
อืม
คุยคุยหน่อยเขามากันแล้วนะ
มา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 
เขาบอกสบายบอกต้องไฟก่อนยี่สิบเก้านะ อย่าลืมนะ
ฮัลโหลอีกสองอาทิตย์ทุกคนพร้อมเปล่าอยู่กันเปล่า
อะไรผมเล่นปืนอะ
หน่อย
โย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 
อยู่
ครับ
ไม่ปืนเซตเดิมป่ะปืนเซตเดิมไหม
เซตเดิมครับกดวอลค้างหน่อยเช็คชื่อหน่อย
วอข้างนี้วอข้างนี้
วินวินแซก
อ่ะ
โซนจูดี้กดบอลหน่อยเนาะ
วินแซกอยู่เปล่าซัมเมอร์เซอร์
เดเดวิดอยู่เปล่า
เดวิด
อยู่อยู่
เควินเควิน
พี่ต๊อดอ่ะพี่ต๊อดอ่ะพี่ต๊อด
อยู่อยู่
เควินอยู่เปล่า
อยู่ครับอยู่ครับพี่
ส่วนครบปะเอนิกกี้จะเล่นแบบไหน
เล่นใกล้เล่นใกล้เล่นใกล้
เล่นใกล้นะโอเคเขาปืนโกพัสสามคนนะ
เราโมไปนะเราต้องโมเร็วๆนะ
มาก
มาแล้วเขาจะมานะ
ตีชนนะอีกหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยฟังกูดิเฮ้ยมึงฟังกูนะเฮ้ยเงียบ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 ฮัลโหลไอ้เหี้ยกูบอกให้จอดรถห่างๆ
ไม่เดี๋ยวผมค่อยไปคุย
ปัจจัย
ผมเคลียร์ตัวเองได้
ไม่จอดติดตูด
เฮ้ย
เดี๋ยวผมค่อยไปเคลียร์ปัญหาชีวิต
กูจะกักหลังรถ
เอ้ยพี่ซ้ำอย่าไปอีก
ห่างๆกันหน่อยดิยาวๆได้